ทำไมนี่
หนีเฮ้ย เอ็ดซื่อๆน่ะ
สวัสดีค่ะนี่เรามาถึงวัดวัดพระธาตุอะไรนะ
พระธาตุหมื่นหิน
เห็นแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโรงแรมเหรอแถวนี้นะ
ใช่
โรงแรมนะคะ
เนี่ยทหารมาเมื่อกี้เห็นบ่
เราไม่รู้ไง เราไม่เคยมา
เนี่ยพระราชวังเนี่ยทหารมารักษาอยู่นี่
ค่ะโอ้ย
ของก็ของซื้อสวยมากเลย
แม่ เพิ่นจะหายไหมถ่ายเนี่ย
นะคะ
ไม่เห็นแล้วนะไม่เคยได้มา
นี่เดี๋ยวมาค่ะ
ขอบคุณยายวันน่ะ มาหาญาติก็เลยแวะมาเพราะว่าญาติไม่อยู่แม่ เดี๋ยวเราไปทางเข้า ทางเข้าไกลอยู่ไหน
ไกด์เราบอกกัน
อ๋อ นี่หมา หมาว่าชั่นบัว
เนี่ยตามรอยพ่อนี่มองนี่เราเป็น
อืม เป็นศูนย์ศิลปาชีพ
เออ
หรือเปล่า
ใช่
เออ ด้วยความที่เราไม่รู้เนาะ อ๋อ ศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียง
เนี่ยเนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ยเนี่ยวัดพระธาตุหมื่นหิน
เราไม่รู้ เราก็หามองป้ายอยู่ใกล้ถึงหรือยังใกล้ถึง
เนี่ยถ้าเพิ่งก็กระถินวัดพระธาตุ
หลวงปู่ศิลา เออ
เนี่ยมันก็มี
อื
เนี่ยเราจะเลี้ยวตามแล้ว
ม มานี่มองแต่ข้าวเจ้านะไม่ได้มองอะไรเลย
เนี่ยสาย
<coughs>
เนี่ย
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากฐิน สามวันสามคืน วัดพระธาตุหมื่นหิน
อืมมาเที่ยวมาเที่ยว
ของหลวงปู่ศิลา โอ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้
สาธุได้มาแล้ว เห็นหลวงปู่ศิลาแล้วได้มาวัดแล้วเด้อแม่ล่ะ
นี่นะคะเป็นเมืองของพญานาคนะคะแล้วก็ปู่นั่งสมาธิเห็นเนาะ
เยี่ยม อืม
ท่านก็เลยมาสร้างให้ พญานาคแล้วก็ เอ่อมนุษย์แล้วก็เทวดา ได้มา โมทนาบุญกันที่วัดนี้
อันนี้บ้านคนหรือว่าสถานที่ของวัดบ้านคน วัดไปทางไหนพูดถึงแล้ว ไม่เคยได้มาไง ไม่คิดว่าจะได้มายายวันน่ะ พามาสาธุบุญ
กระโตแล้วยังมา
เอาก็พูดเนาะว่า
นี่ขนาด หลวงปู่ไม่อยู่นะคะรถทัวร์ก็ยังมาเห็นไหมคณะ
ลานจอดรถโอ้
คณะคณะครูนะคะ
สายบุญ
ใช่
ไม่คิดนะว่าจะได้มา ยายวันนี่ก็ชนก็ปุ๊บปั๊บเลยได้ไวขนาด
จะลงนี่จะลง
ถึงแล้วเด้อนี่ อู้สาธุบุญ ใส่แมสด้วยใส่หมวกด้วย มีของฝากเยอะแยะเลยนะ ลานจอดรถใหญ่มาก มีของชำร่วย เดี๋ยวต้องได้กินกาแฟ
หน้าง่ายไม่ ตอนนี้เราก็ได้มาที่วัดพระธาตุหมื่นหินอีกแล้วนะคะ มาครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs>
มาเยอะเกิน เนาะค่ะเนาะ
อุ้ย ยี่สิบสามยี่สิบสี่อุ้ยเราผัดได้ไปอันโน้นแล้วอะ
นี่นะคะสถาน สถานที่ด้านหน้าเนาะด้านหน้าวัดนะคะ
สวยมาก
สวยมากเลยค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ข้างล่างจะเป็นหน้าวัด
น้องจุโมงเหรอ
เครื่องรางของขลังเยอะมากเลย
ปะ สวยงามมาก สาธุได้มาเห็นแล้วนะแม่รัก ดีใจจัง
ตรงหน้าวัดนะคะ
เหมือนน้องนิว ใช่จุโมงไหมน่ะ ใช่น้องจุโมงไหม โอ้หลงเบิด มาอยู่นี่ตั้งนาน
ก็ไปหา ไปคุย
เดี๋ยวเอามา ค่ะ ไม่เห็นน้องตั้งนานน่ะตั้งแต่นู้นน่ะ เขามาอยู่ตรงนี้
มีของขาย มีของขายเยอะมากเลยนะคะนี่ก็จะเป็นสถานที่วางเครื่องรางของขลังของหลวงปู่นะคะ เดี๋ยวเราแวะมานะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเข้าไปทางนั้นก่อนนะ
สวยจัง
นี่
ฮะ
สถานที่ที่มานี่เห็นบอก
เออ
มาสองรอบแล้วปีนี้นะ นี่นะคะวันนี้ก็
ฮะ หนูชอบผ้าอันนี้น่ะ
นี่นะคะ
สวย
ไว้ต้อนรับกฐิน
อันนี้พระเวทนะพระเวสสันดร สวย
สถานที่สวยงามมากเลย ทอดหมวกก็ได้แถวนั้น
เธอไม่ได้หนัดเขาเอาวัดใส่หมวก <laughs> เข้าไปในอุโบสถเหรอ
เออเข้าไปหัน
ปะไปกลับ
ขึ้นไปฮอดสันถึงคุณก็ได้
เหรอ โอ้มีธนาคารมีอะไรด้วย
เกียนสวยมาก
ที่กดเงินก็มีนะไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะกดข้างใน ถึงแล้วโยมเจ้าวัดพระธาตุหมื่นหินสาธุ <laughs> ไม่รักหนูได้มาแล้วนะ
มากเลยสวย
ไม่ไม่เคยคิดว่าจะได้จะได้มาวันไหน
ทอดเกิบเด้อ
อันนี้เขาเรียกอะไร
เกวียนเกวียน
เกวียน โอ้ สาธุสวยงาม
ขอสร้าง
ฮะ ฮะ อะไรนะ
สร้างหั่นน่ะมองหั่นน่ะสร้างเพิ่นเลยเนาะปูดปูด
ต้นระฆังอุ้ยสวย ต้นระฆังเงินต้นระฆังทองอันนี้ทองอันนี้เงิน โอ้ยไม่ได้ร้อนมากเลยเนี่ยเข้าไปก่อน อ๋อหลวงปู่อยู่ โอ้สาธุ
เป็นรูปเหมือน
ฮะ
รูปเหมือน
เอาเหรอ
รูปเหมือน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ไม่ได้เอามา เหมือนจริง
อากาภาพก่อนเลย
ๆ ไม่ได้เอาขากล้องมา
นี่ตีตีมองหลับแล้วเนี่ย ตาหน่อย ได้หน่อย ถ่าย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 กล้อง ไม่ถ่ายไงล่ะ
หืม